คุณอยากเหนื่อยน้อยลงไหมครับ ผมจะเล่าให้ฟัง ถ้าคุณอยากเหนื่อยน้อยลงนะครับ คุณต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ผู้อื่นนะครับ วิธีการเรียนรู้จากประสบการณ์ผู้อื่นนะครับ อย่างผมเนี่ยครับ ผมยินดีจะมาบอกเลย ผมเนี่ยครับเหนื่อยเยอะมาก แต่การที่ผมเหนื่อย ผมไม่ได้เหนื่อยในการที่จะไปแสวงหาผลประโยชน์ ผมเหนื่อยในการสร้างเครื่องมือ สร้างวิธีการทำมาหากิน แล้วกำหนดทิศทางเพื่อที่จะนำสิ่งนั้นอ่ะเป็น การลงมือทำไปตลอด ผม ทำตั้งแต่เป็นลูกจ้าง เป็นเจ้าของแบรนด์ จนวันนี้นะครับ ผมเป็นเป็นเจ้าของระบบละ ผมสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมา แล้วผมรู้แล้วว่าการที่เราจะทำให้ตัวเราเองเหนื่อยน้อยลงเนี่ย เราต้องเลือกให้ถูกต้อง วันนี้ผมมั่นใจว่าตัวผมเลือกถูกต้องแล้วนะครับ แต่ผมเนี่ย เลือกที่จะมาแบ่งปัน เลือกที่จะมาบอกคนอื่นเลย ในวันที่ผมเลือกได้แล้ว แล้วผมสร้างเครื่องมือแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมาแล้ว ผมก็เลยจะเอาเครื่องมือแอปพลิเคชันตัวนี้มาแบ่งปันกับทุกท่านนะครับ ทุกท่านถ้ายังไม่เคยเลือกในช่องทางของการเข้ามาเป็นเจ้าของระบบ ในการเข้ามาเป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน ตามผมมานะครับ แต่ที่โปรไฟล์ผมนะครับ แล้วศึกษาด้วยด้วยตนเองครับ เพราะว่าถ้าเกิดมาคุยกับผมเนี่ย จะกลายเป็นว่าผมไปตีซี้แต่ละท่าน แล้วท่านจะไม่เป็นตัวของตัวเอง ผมอยากให้ท่านทุกคนเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจอยู่ภายใต้ข้อมูลที่ท่านได้ศึกษาเอง ท่านจะได้คิดวิเคราะห์เองนะครับ เมื่อท่านเลือกวิธีการทำมาหากินได้ถูกต้องแล้วครับ ท่านจะประหยัดเวลาและท่านจะเหนื่อยน้อยลงมาก ท่านไม่ต้องมาเหนื่อยเหมือนผมนะครับ ผมพยายามเหนื่อยเพื่อค้นหาเรื่องนี้มาตลอดชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะไปทำแร่พวงที่พม่านะครับ ไม่ว่าจะทำเมกะโปรเจกต์อะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมาวางระบบ Wi-Fi อินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแบรนด์ตัวเครื่องไล่ยุงชีวภาพสปาร์ต้า ทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยผมทำมาหมดแล้วนะครับ แต่มันไม่ตอบโจทย์ชีวิต เพราะสุดท้ายแล้วมันต้องทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่การที่เข้ามาสร้างแอปพลิเคชันห้างออนไลน์ยี่สิบสี่มอเนี่ยมันไม่ใช่ มันแตกต่างกันออกไป และผมเชื่อว่าโอกาสเนี้ยในการที่จะทำแอปพลิเคชันเนี่ย คนในประเทศไทยเราเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถทำได้ใช่ไหม ผมเลยแบ่งปันโอกาสนี้ให้กับทุกคนนะครับ แล้วทุกคนตรงนี้ก็อีกเช่นกัน ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถทำตัวแอปพลิเคชันห้างออนไลน์ยี่สิบสี่มอได้นะครับ มันเป็นเพียงแค่คนกลุ่มหนึ่งนะครับ บางคนเนี่ยอย่างเช่นคุณคุณตาหรือคนที่อายุมากๆ หรือว่าคนที่อาสายตาไม่ดี หรือว่ามีทักษะในการใช้โทรศัพท์มือถือไม่คล่องเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าทำไม่ได้ นะฮะเพราะมันติดขัดเรื่อง basic พื้นฐานนะครับ เพราะมันต้องใช้โทรศัพท์ในการทำงาน นะถ้าไม่ใช้โทรศัพท์ในการทำงานใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงานยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับ เพราะปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่ก็มีแต่โทรศัพท์มือถือถูกไหมจะมาใช้โน้ตบุ๊กเปิดจะมาเปิดคอมไม่ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เพราะงั้นเราอยู่บนความเป็นจริงนะครับใครทำได้ผมก็บอกว่าทำได้ทำไม่ได้ผมก็บอกว่าทำไม่ได้นะครับอย่าว่าผมนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ คุณอยากเหนื่อยน้อยลงไหมครับ ผมจะเล่าให้ฟัง ถ้าคุณอยากเหนื่อยน้อยลงนะครับ คุณต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ผู้อื่น นะครับ วิธีการเรียนรู้จากประสบการณ์ผู้อื่นนะครับ อย่างผมเนี่ยครับ ผมยินดีจะมาบอกเลย ผมเนี่ยครับเหนื่อยเยอะมาก แต่การที่ผมเหนื่อย ผมไม่ได้เหนื่อยในการที่จะไปแสวง